สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมา ผลิตภัณฑ์อาหาร CP ทุกคำมีความหมาย ไมโมธนาคารออมสิน เช็คจ่าย โอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว สำนักงานกสทช ทาจิมะ ร้านอาหารญี่ปุ่นรสชาติต้นตำรับ สร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพ ชั้น 8 โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทียร์
ร่มรื่นมากนะคะพี่ป๊อปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้นไม้นี่คือปลูกตั้งแต่แรกเลยไหมคะแบบนี้เลยปะ
เปล่าค่ะซื้อบ้านนี้เพราะว่าต้นไม้มันสวยอะค่ะ
อ๋อคือเขามีต้นไม้มาอยู่แล้ว
อืม
ถูกค่ะซื้อต้นไม้เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ของต้นไม้เนี่ยมันก็โอเคแล้วก็ดูแลง่ายมันไม่ใช่ต้นไม้ที่เยอะที่มันแบบ
อืม
อ
ต้องใส่ปุ๋ยหรือต้องตัดหญ้าไม่มีเลย
ืม
ครับ
มันเหมื
เออ
อนชีวิตเราอะต้องดูแลตัวเองให้ได้นะคะอย่าจู้จี้
เออ
อืม
จุกจิกกับชีวิตเกินไป
เออคอนเซปต์นี้ดีเออให้เขาดูแลตัวเอง
เออ เนาะ นะ
ใช่
เหมือนกับที่เราดูแลตัวเองได้เออ
เออ จุดเริ่มต้นใครชวนยังไงมาเป็นนางสาวไทยมาประกวด
ไม่ได้มีใครชวนอะแต่เราต้องเชื่อเรื่องดวงเนาะคือว่าทางคุณยายหวังอะคุณยายคือน้าของแม่
อา
เขาเนี่ยตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยคุณยายต้องการ คนหนึ่งในครอบครัวเป็นนางสาวไทย
อ๋อ
นะคะ ตัวคนหนึ่งสักคนหนึ่งเลยแหละแล้วก็คือว่าเราก็แบบเป็นหลานผู้หญิงที่เขาเห็นแววมาก
เออ
แล้วตั้งแต่เด็กๆเขาจะท่องเลยนะว่าเห็นไหมมีปุ๊กอภัสรามีปุ๋ยพรทิพย์
อา
อืม
ต้องมีป๊อบอารียา
อา
ป๊อบเรามัน่มาแรง แล้วเราได้ยินแบบนี้มาตั้งแต่10กว่าขวบอะแล้ว
อืม
เออ
แบบแว่นตานานๆแบบว่าฟันเหยินๆอะเล
<laughs>
เลมันคืออะไรแล้วตอนอยู่บ้านคุณยายคุณยายก็จะแบบว่าให้ใส่ส้นสูง
อ๋อให้หัดเลย
ใส่รองเท้าแตะรดต้นไม้ใส่ส้นสูงเดินไปเดินมาในบ้าน
เหรอ
ขึ้นลงบันไดแบบว่าหลานขอ
อ๋อ
เออ
อย่างเดียวอย่าล้มบนเวทีห้ามล้มตอนนั่งคือว่าปิดขาให้มิดชิดให้มันเรียบร้อยเป็นผู้หญิง
อืม
ล้มความกระโดกกระเดกไปอะไรเงี้ย
หน่อย
อา
ก็กลายเป็นกุลสตรีมากขึ้น
เนี่ยก็แสดงว่าสรุปมาประกวดเนี่ยเพราะว่าอยากจะทำให้คุณยายได้สมหวังมีความสุข
ภูมิ
ชื่อสมหวังไงคุณยายชื่อนะ
เออ
อ่า
สมหวังค่ะ
คือทำให้กับคุณยาย
เออ
ส่วนใหญ่เนี่ยนักข่าวจะมาใช่ไหมคะแบบหนูประกวดนางสาวไทยทำไมคะ
เขาจะถามเลย เอ
อืม
หนูต้องบอกว่าอะไรหนูมาหาเพื่อนใหม่และประสบการณ์
อ
อ
ใหม่ค่ะ
อ่า
า
ถ้าสมมติเลยถ้าเกิดพูดตรงๆเลยคุณป๊อปครับคุณประกวดนางสาวไทยเพื่ออะไรครับ
ใช่ไหม อยากได้เงินค่ะ
เออ อย่างนี้ตอบไม่ได้ตอนนั้นคือตอบไม่ได้
ไม่ได้
เออแต่จริงๆแล้ว
อืม
inner ตอนนั้นเนี่ยอยากได้เงินไปทำอะไรคะพี่ป๊อป
และคิด ไปเที่ยว
<chuckles>
เดี๋ยวนะ
ไปเที่ยวอ่ะ
พี่ ประกวดนางสาวไทย
เพื่อไปเที่ยวฟลอเรนซ์อิตาลีเลยต้องไปฟลอเรนซ์อิตาลีค่ะ
เออ อยากไปแล้วก็ไม่อยากรบกวนเงินคุณพ่อคุณแม่ไง
ไม่ได้เป็นไม่ได้ อยากเป็นแบบฉันเป็น someone ขึ้นมาบนประเทศไทยเป็น
เออ
แบบคนสวยที่สุดในประเทศไทย
No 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 ฉันอยากจะไปฟลอเรนซ์อิตาลีแล้วก็เงินหมดแล้วอยู่ประเทศไทย6เดือนคือมาเที่ยวจบปริญญาเสร็จนะคะเที่ยว3เดือนเที่ยว3เดือนเสร็จเงินหมดตัว
เออ
ทำไงดี
ก็หาเงิน
เรารู้แล้ววันนี้คือจุดประสงค์คือต้องการไปเที่ยวอิตาลีนะฮะ
ไปเที่ยวฟลอเรนซ์อิตาลี
แล้วได้ไปไหมคะพี่ป๊อปหลังจากเรา
ได้ไปค่ะ
อ่า
ได้ไปค่ะได้ไป
แล้วความฝันของพี่ป๊อปจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจากการพูดคุยกันพี่ดูคน hyper ชอบเรียนรู้คนอะไรอย่างเงี้ยพี่มีความฝันอย่างอื่นไหมอยากเป็นคุณครูอยากทำนู่นทำนี่อีกไหม
อยากมีสถานที่คือที่หนึ่งอ่ะคืออาจจะแบบว่าเราขาดความรู้สึกเราเนี่ยคือคนเรียกเป็นอินดี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าอินดี้แปลว่า
อินดี้กับ independent
independent independent แปลว่าไม่มีพรรคพวก
อืม
หรือว่าไม่มีใครเอา
อ่า ไม่มีพ่อพวกเนี่ย
เป็นตัวของตัวเองไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร
เอาไม่ค่อย
อืม
แต่บางพวกอินดี้ทั้งหลายมันก็ต้องการนิดนึงนะเขาต้องการความแบบพรรคพวก
เออ
ถ้ามีโยคะเนี่ยทุกคนมาเพื่อแบบว่ารักษาร่างกายกินของด
เอีอ
ไปเที่ยวดีๆนะคะ
เออ
แล้วมีแบบว่ามี backup อ่ะ มันไม่มีความรู้สึกเหงาเพราะว่ามันมีเพื่อนคุยด้วยอ่ะตรงนี้เรา
อื
อืม
ม
ขาดมากอยู่อเมริกาไม่มีเพื่อนสนิทมากอยู่เมืองไทยก็ยิ่งไม่มี
อ
เออื
แต่แบบว่าได้มาสอนโยคะได้มี
ม
community เล็กๆในบ้านเราเนี่ยแล้วเขา
ครับ
เออ
มาหาเราเอาของมากินด้วยกันมาแชร์ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน
อันนี้คือสิ่งที่เรา
เออ
มันอิ่ม
ต้องการ
จริงๆที่ว่าพี่ป๊อปอ่ะไม่ได้ติดแล้วก็ไม่ได้แบบว่าปฏิเสธสังคมหรืออะไรเลยนะเพียงแต่พี่ป๊อปเป็นคนที่ชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ครับ อืม
สิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ทำในสิ่งนั้นแล้วก็อยู่กับคนที่รักแบบเดียวกันไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อเอาใจสังคมโดยที่ตัวเองไม่ชอบ
ใช่
เออ
เออ อินดี้ป่ะ
อินดี้อิน ดี้อินดี้อินดี้
get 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 get
นี่อินดี้เหมือนกับคนนี้ก็อินดี้คนนี้ก็อินดี้
ใช่เลยอ่ะ
ดังนั้นเนี่ยโอ้โหหลายเรื่องราวนะได้คุยมาขนาดนี้นะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยนางสาวไทยที่เราเคยเห็นมีหลายมุมมองที่น่าสนใจเดี๋ยวพักสักครู่แล้วเข้าไปคุยในบ้านยังมีอีกหลายเรื่องที่จะน่าสนใจยิ่งกว่านี้อีก
ครับ ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะพี่ป๊อปครับพาเดินชมบ้านสักนิดนึงนะ
มา ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ฮะ
แล้วการที่พี่ป๊อปหน้าเด็กแบบนี้นี่ส่วนหนึ่งโยคะช่วยด้วยไหมคะ
ส่วนใหญ่เขาบอกว่า 90% ของคนเนี่ยที่มาเล่นเนี่ยเพราะว่ารักษาร่างกายส่วนใหญ่คนเรานะถ้าไม่เสียจะซ่อมทำไม
โยคะ เออ
อืม
ถูกต้องไหมจะ
เออ
อืม
ไปหาหมอทำไม
แล้วถ้าเกิดแบบว่าเรื่องการดูแลตัวเองโอเคแล้วแล้วเรื่องหัวใจมีคนมาดูแลหรือยังคนข้างกายมีไหมช่วงนี้ครับ
ออมสินทีนโซน
สวัสดีค่ะ การออมเงินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ การใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือย และรู้จักคิดก่อนใช้จ่ายค่ะ วันนี้รินมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ซึ่งที่นี่ก็มีแนวคิดในเรื่องการส่งเสริมการออมเงินเช่นกัน แต่จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามรินเข้าไปหาคำตอบข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้รินอยู่ที่ธนาคารโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย หนึ่งในธนาคารโรงเรียนที่ธนาคารออมสินให้การสนับสนุนค่ะ รินจะมาพูดคุยกับผู้จัดการธนาคารโรงเรียน ถึงประสบการณ์ที่ได้รับจากการทำงาน และเคล็ดลับในการออมเงินค่ะ การมาทำงานในธนาคารโรงเรียนเนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับตัวน้องบาสเองบ้างคะ
ฝึกความรอบคอบครับแล้วก็ฝึกความรับผิดชอบอย่างเช่น เราทำงานให้ลูกค้าผิดลูกค้าก็อาจจะติเตียนเราได้เราจึงต้องมีความรอบคอบในการทำงานครับผม
น้องบาสมีเคล็ดลับการออมเงินในแบบฉบับเจ้าหน้าที่อย่างไรบ้างคะ อยากให้ช่วยแชร์กับเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงค่ะ ให้เพื่อนๆทางบ้านนำไปปรับใช้
คุณพ่อคุณแม่ให้มาเท่าไหร่แล้วก็แบ่งไว้ส่วนหนึ่งใช้แบ่งส่วนหนึ่งเก็บถ้าส่วนที่ใช้ยังเหลืออยู่แล้วก็เอามารวมกับส่วนที่เราเก็บก็เก็บให้หมดเลยครับ
ก่อนจากกันรินมีแนวคิดดีๆในเรื่องการออมเงิน จากรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยมาฝากกันค่ะ
โรงเรียนได้จัดตั้งธนาคารโรงเรียนเพื่อส่งเสริมให้นักเรียน บุคลากรและครูของโรงเรียนได้มีโอกาสออมได้สะดวกต้องขอขอบคุณธนาคารแล้วก็ให้ตู้ ATM มาด้วยเนี่ยนะครับบริการเป็นที่ประทับใจของครูบุคลากรแล้วก็ของผู้ปกครองหัวใจสำคัญในเรื่องของการออมเนี่ยเราพยายามจะปลูกฝังให้เยาวชนจะเห็นว่า เด็กที่นี่ออม 100% เลยนะครับจะมีบัญชีธนาคารโรงเรียนทุกคนเลยนะครับ
ร่วมสนับสนุนการออมโดย ธนาคารออมสิน